คลิปนี้ช่างซ่อมผ้าจะมาเก็บทรงเดรสนะคะ เดรสตัวนี้จะเก็บทรงเข้าเราต้องให้ลูกค้าลองนะคะ แล้วเราก็ขีดนะคะ ขีดจับที่ตัวลูกค้า ตัวนี้มีซับในเย็บกลับนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราได้ ตำแหน่งที่เราจะต้องเก็บแล้วนะคะ เราก็หาสีได้นะคะ มันเนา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  เนาห่างๆนะคะ ไว้ตามรอยที่เราจะ เย็บข้างในนะคะ ว่ามีซับในเราไม่สามารถเห็นข้างในได้ใช่ไหม เราก็เนาไว้ก่อนนะคะ พอเสร็จแล้ว เราก็เลาะนะคะ ตรงนี้เป็น <coughs> เขาก็ เสียงแหบ ตรงนี้เป็น ชายซับในที่เย็บกับ ตรงชายนะคะ แล้วเขาก็ต้องการเอา ลำตัวเข้าเนี่ยถึงชายเราก็เลาะตรงนี้ด้วยนะ เลาะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็กลับ เข้าไปนะคะ ข้างใน พลิกออกมานะคะ มันจะเห็นรอยที่ช่างเดิมเขาทำไว้อะมันจะมีรอยแบบ เย็บกระดูกตรงซับในเราก็เลาะนะคะ แล้วก็กลับออกมา ถ้าเราไม่เนาเราจะไม่รู้ว่าเราจะต้องเย็บตรงไหนที่เราขีดของลูกค้าไว้เนาะ อันนี้เราก็ เย็บไว้คร่าวๆนะคะ เย็บไว้คร่าวๆ เนาไว้ข้างๆคร่าวๆให้เรารู้ว่า เนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหนที่เราจะต้องเย็บนะคะ เนี่ย มันอาจจะไม่เป็นรูปทรงพอดีหรอกนะ แต่เราก็ต้องเนาไว้ก่อนนะคะ พอเรากลับออกมาแล้วนะคะ เราก็เลาะตรงเนี่ยที่เป็น เย็บกลับกับซับในไว้นะคะ เราก็เลาะออกมา เกาะอกเนี่ยเขาจะมีการตะเข็บเป็นแบบสูงต่ำนะคะ ข้างหลังจะต่ำกว่าข้างหน้า เวลาเราเย็บไปเนี่ยบางที ชิ้นหลังต่ำชิ้นหน้าสูง ตะเข็บมันจะไม่เท่ากัน เราต้องแต่ง ตรงเวลาเราเย็บเสร็จแล้วนะ ตรงที่เราจะเย็บกลับคืนเนี่ย จะต้องแต่งใหม่นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เวลาเราจับแล้วเขาจะมีแบบสูงสูงต่ำๆอย่างนี้นะ เราไม่ต้องพยายามทำให้มันเท่ากันนะคะ ปล่อยไปนะคะ เราก็เย็บ ถ้าเป็นช่างนะคะ ช่างจะไม่แต่งอะไรแล้วนะคะ ช่างก็จะทำ เนี่ยจะทำตามรอยเส้นที่ขีดไว้ไอ้ที่เนาไว้เลยนะคะ แค่ดูจากตะเข็บข้างเข้ามาว่ามันใหญ่เท่ากันไหมหมายถึงว่าสองข้าง ใหญ่เท่ากันไหมสมมุติถ้า1นิ้ว เราก็เย็บไปเลยนะคะ1นิ้ว เย็บตามเส้นนะคะ เย็บตามเส้นที่เราเนาไว้ มันก็จะเป็นรูปทรงเดิมของชุดเดรส จะไม่มีอะไร ผิดแปลกอะไรตรงไหนนะคะ เพราะว่าเราเนาแล้วเราขีดตามทรงเดรสของลูกค้านะคะ ตรงนี้เขามีชิ้นระบายนิดนึงนะ ถ้าเรากลัวว่าเราจะเย็บทับ ชิ้นระบาย ให้มันเป็นแบบรอยทับเนี่ย ข้างในเนี่ยเราก็เลาะดูนะคะ เลาะดูก็ เลาะตะเข็บดู ถ้ามันไม่มีอะไรเลย ไม่มีชิ้นระบายเสียบอะไรเนี่ย เราสามารถเย็บ ลงมาตรงๆได้เลยนะคะ เย็บตามเดิม เย็บจนถึงชายนะคะ เพราะว่าเราเอาเข้าถึงชาย กรณีที่ทำแบบนี้นะคะ ทรงของลูกค้าจะไม่เสียนะคะ ทรงก็เป็นทรงเดิมนะคะ แค่เอาเข้า ให้มันเล็กนะ แล้วส่วนซับในนะคะ ซับในเราก็เย็บเท่ากันนะคะ เดรสบางตัว ถ้าเราเก็บซับในไปแล้ว บางทีซับในจะมีอาการเหมือนตัวเล็กกว่า เราก็ไม่ต้องเย็บซับในให้เท่าเป๊ะนะคะ ให้ใหญ่กว่าตัวนิดนึง เย็บเหมือนกัน พอเสร็จแล้วเราเลาะนะคะ เราจะไม่ตัดตะเข็บของลูกค้าทิ้งนะคะ เราก็จะเลาะ เพราะว่าเผื่อลูกค้าเขาอยากจะขายต่อหรืออะไร เขาก็สามารถจะเอาไปขยายออกได้นะคะ ก็เลาะไปเลยนะคะ ตะเข็บเลาะบางครั้งมันก็ดึงได้เลยนะ เนี่ย เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ตรงซับใน ตรงซับใน ตรงชายนี่นะคะ เราก็จับตะเข็บแบะนะคะ แบะ ตัวซับในเราก็เลาะเหมือนกัน ถ้าเราเย็บใหญ่แล้วเราไป ไม่เลาะให้แบะนะคะ แล้วก็เอาจับไปใส่กันเลยอ่ะ มันจะ บางครั้งตะเข็บมันเย็บกินไม่หมดแล้วมันก็จะล้างกันนะคะ เนี่ย เราก็แบะอย่างนี้นะ แล้วก็เย็บนะคะ เย็บตะเข็บเดิมนะคะ เย็บตะเข็บเดิม เย็บด้านไหนก็ได้นะคะ ด้านซับในหรือด้านตัวหรือด้านไหนก็ได้นะ พอเย็บให้เข้าตะเข็บเดิมแล้วใช่ไหมคะเราก็จะพับนะคะพับขึ้นไปรอยเดิมของเขานะคะพับมาทางชิ้นตัวนะคะแล้วเราก็ จับย้ำนะคะจับย้ำ เพื่อไม่ให้ เขาหล่นลงมาแล้วซับใน เขาเรียกอะไรอะ เหมือนล็อกไว้อะค่ะเย็บล็อกไว้ เย็บล็อกไว้นะคะ แล้วส่วนตรงนี้นะคะตรงอก ส่วนตรงอกนะคะก็จะมีที่บอกไว้ว่าชิ้นหลัง จะต่ำกว่าชิ้นหน้าจะสูงนะคะเราก็แต่งนะคะเนี่ย จับตะเข็บแบะเหมือนกันนะคะจับตะเข็บแบะเหมือนกัน แบะทั้งข้างนอกข้างในอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็ เลาะนะคะเลาะกันปิ้นเลาะกันปิ้นที่เขากันปิ้นมา ออกนะคะให้เลยมานิดนึงเนี่ย เพื่อถ้าเราไม่เลาะเนี่ยเราจะเปิดตะเข็บเข้าไปเย็บเนี่ยมัน จะซ้อนกันนะคะทำให้แบบ ไม่เนียนตะเข็บรอยต่อไม่เนียนนะคะเราก็เลยต้องเลาะนิดนึง พอเราเลาะเสร็จแล้วเราเลาะได้แล้วนะคะเราก็เนี่ย เราจะมองเห็นว่า ตรงนี้ใช่ไหมคะเนี่ยตรงเนี้ยจะสูงกว่าชิ้นหลังนะคะเนี่ยมันจะมีการสูงกว่า จริงๆถ้าเราทำเราจะทำไปเลยนะคะเราก็ไล่นะคะไล่จากจุดอกเนี่ย ให้มันช้อนลงมานะคะหาเส้นหลังนะคะ เนี่ย แบบนี้นะคะ เราก็เย็บ แล้วเราก็เย็บนะคะเวลาเราเย็บเราก็ปักเข็มนะคะปักเข็มให้เลยออกไปไกลๆหน่อย นะ จับแบนะคะให้เป็นธรรมชาติอย่าให้ตึงให้รั้ง เพราะว่าเวลาตะเข็บมันแบเนี่ยมันถ้าเราเก็บไม่หมดหรือว่าเราพับไม่หมดมันจะตึงรั้งได้นะคะแล้วเราก็แต่งนะคะแต่งช้อนๆมานะคะเกาะอกมันจะมีลักษณะช้อนๆนิดนึง แล้วเราก็เจียนนะคะเจียนส่วนที่เกิน ก็จะได้แบบนี้นะคะเนี่ยแต่งขึ้นมาเนี่ยค่ะแต่งขึ้นมาที่เส้นอกนะคะ ตรงเอวนะคะตรงเอวที่มีรอยขีบมานะคะเราเผื่อไว้ใหญ่เราก็ขีบสักหน่อยหนึ่งนะ ติดสักขีบสัก3จังหวะนะคะ เนี่ย พอเราทำได้สองข้างแล้วนะเราก็กลับออกมานะคะกลับออกมาดู กลับออกมาคือดูงานว่าเสร็จแล้วแหละ ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงชายเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยเป็นเหมือนเดิมที่เราทำนะคะ ชายทั้งสองข้างเป็นเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้มาดูตรงอกนะคะ ตรงอกที่เรา เนี่ย ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราการไม่สามารถที่จะเปิดเข้าไปกันปิ้นได้ละ เพราะว่า มันเป็นเราเปิดแผลเล็กใช่ไหม ตรงนี้เราก็จะย้ำแบบนี้ไว้ให้ลูกค้าเลยนะคะ จับ ซับในปิ้นลงไปอย่างนี้แล้วเราก็ย้ำลงบนตะเข็บข้างนะคะ ย้ำให้ตรงเส้น อันเนี้ย เส้นตะเข็บข้างอะ ลงร่องเลย เนี่ย จับซับในนะคะ ปิ้นลงไปอย่างนี้ ไม่ให้เขาเด้งขึ้นมานะคะ แล้วก็ลักษณะเกาะอกนะคะ เกาะอกที่เราแต่งเมื่อกี้ใช่ไหม เขาก็จะเนียนรับกันแบบนี้นะคะ เนี่ย เขาก็จะเนียนรับกันแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย ดูข้างนอกดูข้างในก็จะเนียนรับกันนะคะ ตรงนี้เห็นตรงเนี้ย ที่เราบอกว่าต้องเลาะการปิ้นออกไป ถ้าเรา เย็บจักรแล้วมันจะกินกันเนี่ย มันจะเกยกันแบบนี้นะคะ มันจะไม่เนียนจะต่อเส้นไม่สวย จะต้องเลาะไปลึกๆ พอเสร็จแล้วนะคะ เราเช็คงานดูเสร็จเรียบร้อย เราก็เย็บ ปิดรูนะคะ ปิดรูที่เราเลาะออกอะ เย็บแบบคิ้วเล็กๆ เป็นเดรส ซับในหรือว่าสูทที่มีซับในนะคะ อะไรที่เป็นซับในที่เราเปิดดูตะเข็บไม่ได้อะวิธีทำก็คือใช้ด้ายเนาก่อนแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นหลักของช่างซ่อมผ้านะ ของร้านอื่นเราไม่รู้นะคะ ถ้าเป็นของเราเราทำแบบนี้ พอเสร็จแล้วถ้าเราใจดี เราก็จะไปรีดให้ลูกค้าสักหน่อยหรือว่ามีเตารีดนะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ตะเข็บเขาก็จะเนียนนะ ก็จะไม่ได้ดูน่าเกลียดได้ที่เราเนาไว้นะคะ ดึงออก ทรงก็จะ สวยเหมือนเดิมนะคะ ทรงก็จะสวยเหมือนเดิม ไม่มีอะไร ย่นหรือว่าเปลี่ยนผิดแปลกอะไรตรงไหนนะคะ วิธีการเก็บทรงของเดรสก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ กดแชร์ กดเก็บไว้ได้ ไม่ว่ากันนะคะ ขอบคุณค่ะ